2 ตัวป้ามาหาป้าหน่อยลูกมาป้าค่ะลูกมาเร็วตัวแล้ว วิ่งไปไหน วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาเร็ว โอ้ยทำไมฟงขี้หลอยจังเลยลูก โอ้ยเอาไหมไปต่อไหมลูกเรากลับไปทางเดิมนะไอหมูไอหมูสนใจป้าเลยไอหมูป้าตายแล้วเพื่อนลืมป้าแล้วป้านนี่นิสัยจะแบบมีความสันโดษมากๆเลยคือจะไม่สนใจป้าเลยเดินไม่รอเลยต่างจากพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังเด็กอยู่
ไม่กินเหรอ
เอาฟงอื้อเหรอ
กินให้เสร็จเร็วๆกิน
อื้อแล้วละเริงระวังหมาหมาหน่อยด้านหลัง
ร้อนอ่ะ
โอ้ยฟันเหมือนกระต่ายเลยลูกเหนื่อยมากเลยอ่ะหอบเลยอ่ะป้าเดี๋ยวเราอุ้มลูกๆไปเล่นตรงริม
อ๋อมันก็รอก่อน วันนี้รีวิวการกินอะไรจ๊ะ บะหมี่หนึ่ง
ไม่
ตลิ่ง
ห่อกับ
รีวิว
หน่อยดีกว่ามาเดี๋ยวอุ้มฟันให้
บ๊ายบาย
บะหมี่หนึ่งห่อกับไข่สองใบใช่ไหม
เดินเล่นตรงริมตลิ่งดีกว่า ป้ามารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไหน
แล้วรอบที่สองใช่ไหมนี่คือบะหมี่สองห่อไข่
ฮะลูกมารอบที่ 4 แล้วค่ะ
รอบที่สาม
มารอบที่ 4 แล้วนะครับทุกคนครับ
ไข่สิ รอบที่
รอบ
คือ
สองเมื่อ
เลยรอบ
ผมอ่ะเป็นคนชอบตั้ง
กี้
สี่
แคมป์อะไรเงี้ยแล้วที่นี่มันใกล้บ้าน
ไข่สี่ใบ
ก็ตอนนู้นกินปลาเผารอบหนึ่งแล้วรอบ
เดินทางมาประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ถึง ก็เลยได้มาตั้งแคมป์
อุ้ยไม่ตอน
สองก็กิน
บ่อยๆค่ะ
หมายถึงมาม่าเนี่ยสองห่อ
ตอนเย็นเราจะทำข้าวจี่ออร์แกนิกให้หมากินนะครับแบบว่า
เบาๆ
ไข่สี่ฟอง
ไม่ปรุงอะไรนะใส่แค่ข้าวเหนียวกับไข่นะครับ
กินไข่หนักมาก
ไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดินดูดอุ้ยระวังนะเอาแตะนะชอบไหมคะฟันฟันลุกไปป๋อมแปมกันหน่อยไหมลูก
ปอมแปมปอมแปม
ต้องป๋อมแปมอ่ะลูกอย่าให้เข้ามานะขี้เกียจล้างขาไม่เอาไม่เอาวันนี้ไม่ว่ายน้ำวันนี้มาวิ่งเล่นค่ะ
ดูอะไรอ่ะ พี่อะไรพี่เก๋ไก่
เอาฟงไปว่ายอ่ะ ฟงว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง
ลืม
ฟงไม่ค่อย enjoy ฟงแม่งสาย
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
บกว่ะสาย
เขา
ลืม
บกอะต้องป๋อมแปมโชว์เข้าไปสิลูก
ชื่อพี่เก๋ไก่เปล่า
ไปหา
พี่ไป
โอ้เก่งกันใหญ่เก่งกันใหญ่เลยจังหวะนี้
พี่โจโฉ
ฟ้าว่ายน้ำไหมลูกฟ้าโชว์ว่ายน้ำหน่อยไปอย่าให้เสียชื่อฟ้านี่ว่ายน้ำเก่ง
ลืมอ่ะ ลืมชื่อ
เขาชื่ออะไร
นะไหนปอมแปมโชว์ป๊าป๊าหน่อยปอมแปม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 นะปอมแปมปอมแปมเก่งจังเลย
ไม่รู้อ่ะ เขาเป็นบุตรก็เลี้ยงหมา
ช่องพี่ไปแน่นอน
น้อง
ไม่ใช
อยู่กับหมานี่แบบเสียงผมจะ
่
นะ
เสียงสองโดยอัตโนมัติ
เนี่ยไม่ใช่
ไม่รู้ตัวเสียงสองตลอดเลยกูแบวมากก็สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องไฮเอนะคะใช่ไหมลูก
พี่ไปไม่ใช่พี่ไป
ช่องไฮเอ็น
ต่อไปผมจะเปลี่ยนมูดแล้วผมจะไม่พูดแบบเสียงแบบน่ารักแล้วเฮ้ยฟงลูกพ่อทำไมลูกสบายดีไหมมึงอ่ะ
ช่องให้เอ็นเนาะ เอากิน
ไอ้ปองแลบลิ้นไหมวะมารยาทมีป่ะเป็นยังไงเนี่ยหมาไม่มีมารยาทเหรอฮะแลบลิ้นกระโหมเลย